ทุกคนครับ ทุกคนเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม อืม คือจะชนะเก้าวินแล้ว แต่แพ้ไม่ได้แล้ว มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้ามีเมียนจะสู้ชีวิตขนาดไหน บอกเลยว่าเจอกับตัวอะไรเราไม่ซีเรียส เจอตัวอ่อนๆได้ยิ่งดีเราชอบ เราเป็นคนที่ไม่ยึดถือศักดิ์ศรีว่าต้องเจอตัวเก่งแล้วชนะ ไม่ เรายึดถือแค่ว่าชนะคือชนะ ตามนั้น อ่ะทำไมโหลดหาห้องนานจัง อืม เราตามที่บอกชนะคือชนะ ไม่ว่าจะทำด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ แต่เราชนะ เราได้เพชร โอเค โอเคนะ ถือว่าเข้าใจตรงกัน แต่ดูเหมือนว่าศัตรูจะไม่เข้าใจ เขาแรนดอมให้เราไม่เจอเลย ไม่เจอคนเลย ผ่านไปนี้ สิบแปด อ้าว ไม่ ไม่เป็นไร กดออกก่อน เดี๋ยวพอกดออกมาจะเด้งเข้าหน้าเกม ทุกคนเชื่อหรือไม่ เห็นไหม อ่ะ เกมสุดท้ายมาเจอกับมีเมียนเหมือนกัน เราได้เริ่มคนที่สอง ถือว่า
ยินดีต้อนรับสู่รายเกมเศรษฐี
<laughs> ไม่ ไม่อยากเล่นคนแรกเลย จริงๆ อ่ะ สองที่เครื่องรางเขาก่อนเนาะ ก็เราเป็นน้องๆเขาอะ เออ เพราะว่าเขามีเป็นอะไรนะ กับเมืองเหมือนกัน เราก็มีเหมือนกัน แต่ว่าของเราแค่สองครั้งเนาะ ของเขาไม่จำกัดครั้ง โอเค ดูเขาว่าเขาจะทอยอะไร เขาทอยหกนะครับ อ่า เขาลงตรงนั้น เราคิดว่าเป็น เป็นยุทธศาสตร์ที่ดี เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะทอยห้า เพื่อกลับไปเก็บนาฬิกา ใช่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 อ่ะแต่ถ้าเขาวาร์ปแล้ว นาฬิกาเขาก็ไม่ออกแล้วนะ ถ้าเขาวาร์ป จริงๆเขาห้ามวาร์ปเนาะ แล้วก็ทอยลงห้าเพื่อให้นาฬิกาในเมืองแรกมันติด อ่ะแต่นาฬิกาเมือง เมืองนั้นเขาก็ติดอ่ะ เขาทอยสิบสองแล้ว เศร้า เศร้ามาก ดู
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ว่าการเจอมีเมียนด้วยกันนั้นเป็นอะไรที่ยากลำบาก ส่วนตัวเป็นคนที่คิดว่าจริง คำพูดนี้เป็นคำพูดที่จริง
โปรดเลือกฝั่ง
เราต้องกระโดดไปเก็บนาฬิกาบ้าง เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเขาจะได้ทำอะไรเราไม่ได้ ขอติ๊กเบาๆ ทอยสอง ออกสี่เนาะ ได้วาร์ป เราขอวาร์ปลงนาฬิกาตรงนี้ ถามว่าลงเพื่อไม่ได้เก็บนาฬิกานะครับ แต่ที่เราลงไปเพื่อลุ้นดูด ลุ้นดูดไม่พอ เราลุ้นหมวกทะลุแบบนี้ไง อืม แต่เขามีป้องกันเราก็ต้องทำใจ ต่อไปคือการเป่ายิงฉุบ เป็นการวัดดวงที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ แต่เราก็ชนะ เพราะฉะนั้นเราจะทำการตรงนี้ซะ อ่ะ ดูหมวกเขาทะลุ ถ้าเขาจะเก็บนาฬิกา เขาต้อง เขาต้องลงหลุมดำ แต่เขาไม่เก็บ เขาเลือกที่จะไปข้างหลัง เขาได้ยึดพื้นที่ แล้วเขาก็ดูดเรา แต่หมวกเราไม่ทะลุ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ โอเค นี่คือโอกาสที่เราจะโจมตีเขาแบบเบิ่ม
double สิบสอง
ๆ และแล้วสิ่งที่เราคาดหวังไว้ก็เป็นจริง คือมันไม่วาร์ป แต่ไม่เป็นไร เราได้กลับเมือง เราจะกลับไปโจมตีเขาตรงนี้ โอเค หนึ่งดอก อ่ะ กักขังด้วย และดูดไหม ดูด ดูดแหละ ดูด โอเค ตก ปึบ ไม่มีการ์ดอะไรแล้ว เรียบร้อย สุดยอด มีเมียน สุดท้ายป้าก็ผ่าอาถรรพ์เก้าวินผ่าอะไรล่ะ ฝ่าอาถรรพ์เก้าวินไปได้ ดีใจ ดีใจมาก เรียบร้อย รับของรางวัลก่อน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับ Channel ของเราด้วยเด้อ จุ๊บจุ๊บ